สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับที่สวยๆ มีโครงสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ด้วย 276 ตารางวา ติดถนนทำเลดีมากๆ เหมาะที่จะปลูกที่พักอาศัย อากาศดีทำเลดี มีไฟฟ้า ถนนประปา ที่ดินถมแล้วสูงเสมอถนน มีโฉนดด่วนนะครับ ที่ดิน 276 ตารางวา ขาย 650,000 บาท บริเวณโดยรอบที่ของเรามีสิ่งปลูกสร้าง สังเกตเห็นหลังคาสีฟ้า พื้นที่จะเป็นแนวตรงจากด้านหน้าไปด้านหลัง นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ พื้นที่จะเป็น 5 ล็อกของเรานี่ 1 ล็อก อยู่ตรงบ้านพอดีจากถนนตรงเข้าไป อันนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก็จะมีถนน มีแปลงนาข้าว ถนนมี2เส้นนะขนานกันเลย เป็นถนนลาดยาง อันนี้ก็ให้ดูพื้นที่อาจจะเป็นป่ารกนิดนึง อันนี้พื้นที่ภายในจะมีโครงสร้างอาคารซึ่งปลูกบ้านก่อผนังเข้าไปอยู่ได้เลย พื้นปูนเทแน่นแข็งแกร่ง มีเสา มีหลังคา หญ้ารกนิดหนึ่งเนื่องจากฝนตกทำให้หญ้าขึ้นเร็วมาก สังเกตว่าพื้นที่สูงนะครับ ถมเสมอถนน อันนี้หลักหมุดตรงบริเวณที่รถจอด ตรงเข้าไปจากด้านหน้าถึงหลังบ้าน พื้นที่ 276 ตารางวา อันนี้เราก็เดินทางให้ดู เริ่มจากแยกไหสี่หูบางระจันตรงไปทางบ้านจ่า พอถึงไฟแดงที่แยกบ้านจา มันจะมีถนนแรกกับถนนที่2ไปถนนเส้นที่2ที่เลาะคันคลอง แล้วก็เลี้ยวเข้าไป แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ จากแยกบ้านจาถึงบริเวณหน้าบ้าน 5 กิโลเมตร แต่ถ้าจากแยกไหสี่หูไปถึงหน้าบ้าน 8 กิโลเมตร นี่เห็นไหมตรงไปแล้วพอเจอถนนด้านซ้ายเราเลี้ยวเข้าไปเลย พอจากไฟแดงบ้านจ่าเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามา แล้วก็เจอถนนก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งไปตามถนน ไม่ไกล เป็นถนนเลาะคันคลองสองข้างทางจะเป็นแปลงนาแล้วก็มีบ้านคนอยู่บ้าง ถึงที่แล้วอันนี้ก็เลี้ยวเข้าไปเลยจริงๆรถเข้าไปถึงด้านในได้เลยแต่อันนี้มันรกเนื่องจากฝนตกผมก็เลยจอดรถไว้ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูรอบๆ นี่ภาพแผนที่จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมตีเส้นสีแดงไว้เส้นสีแดงที่อยู่ตรงบ้านอันนี้คือพื้นที่ของเรา อันนี้พื้นที่โดยรวมจะเป็นอย่างนี้ ในส่วนของเราเป็นส่วนที่เป็นตัวบ้านจากด้านหน้าตรงเข้าไปสุดถึงด้านหลังลักษณะพื้นที่ก็จะเป็นล็อกล็อก ล็อก 1ล็อก 2ล็อก 3ของเราอยู่ตรงกลางพอดีพื้นที่โดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้มีบ้านคนมีคลองมีถนนแล้วก็มีทุ่งนาสองฝั่งอากาศดีมาก พื้นที่ 276 ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ราคา 650,000 บาท ติดต่อสะมะชาย 0656252341 โอฬารโคราชนักจัดบริการมหาชน 0651236978 พื้นที่อยู่ในตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี สนใจติดต่อได้ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ